สองซามูเอลบทที่สิบ ข้อหนึ่ง ถึงสิบเก้า
ต่อมาหลังจากพระราชาแห่งคนอัมโมนสิ้นพระชนม์และฮานูนพระราชโอรสของพระองค์ทรงครองราชย์แทนพระองค์ ดาวิดจึงตรัสว่าเราจะซื่อสัตย์ต่อฮานูนโอรสของนาฮาช ดังที่พระราชบิดาของเขาซื่อสัตย์ต่อเรา ดาวิดจึงส่งพวกข้าราชการของพระองค์ไปปลอบโยนท่านเกี่ยวด้วยเรื่องพระราชบิดาของท่านและพวกข้าราชการของดาวิดก็เข้ามาในแผ่นดินของคนอัมโมนแต่พวกเจ้านายของคนอัมโมนทูลฮานูนเจ้านายของพวกเขาว่าฝ่าพระบาททรงเห็นว่าดาวิดส่งพวกผู้ปลอบโยนมาหาฝ่าพระบาทเพราะทรงให้เกียรติพระราชบิดาของฝ่าพระบาทหรือดาวิดไม่ได้ส่งพวกข้าราชการมาหาฝ่าพระบาทเพื่อตรวจเมืองเพื่อสอดแนมและเพื่อจะคว่ำเมืองนี้หรือฮานูนจึงจับพวกข้าราชการของดาวิดมาโกนเคราเสียครึ่งหนึ่งและตัดเครื่องแต่งกายที่ตรงกลางจนถึงตะโพกแล้วปล่อยไป เมื่อดาวิดทรงทราบพระองค์ทรงส่งคนไปพบข้าราชการเหล่านั้นเพราะว่าพวกเขาถูกเหยียดหยามมากและพระราชาตรัสว่าจงพักที่เมืองเยริโคจนกว่าเคราของพวกท่านขึ้นแล้วจึงค่อยกลับมาเมื่อคนอัมโมนเห็นว่าพวกเขาเป็นที่เกลียดชังแก่ดาวิด คนอัมโมนจึงส่งคนไปจ้างคนซีเรียมาจากเมืองเบตเรโฮบและคนซีเรียจากเมืองโสบาเป็นทหารราบจำนวน สองหมื่น คน กับกษัตริย์เมืองมาอาคาพร้อมกับทหาร หนึ่งพัน คน และชาวเมืองโถบ หนึ่งหมื่นสองพัน คน เมื่อดาวิดทรงทราบจึงส่งโยอาบและกองทัพเหล่านักรบทั้งหมดไป ส่วนคนอัมโมนก็ยกออกมาและจัดแนวรบไว้ทางเข้าประตูเมือง ส่วนคนซีเรียจากเมืองโสบาและจากเมืองเรโฮบพร้อมกับชาวเมืองโถบและชาวเมืองมาอาคาอยู่ที่กลางทุ่งต่างหากเมื่อโยอาบเห็นว่าการศึกนั้นขนาบอยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลังท่านจึงเลือกจากคนอิสราเอลทั้งหมดที่คัดไว้แล้วจัดแนวรบเข้าต่อสู้คนซีเรีย ท่านมอบพวกทหารที่เหลืออยู่ไว้ในบังคับบัญชาของอาบีชัยน้องชายของท่าน และเขาก็จัดคนเหล่านั้นเข้าต่อสู้กับคนอัมโมนท่านกล่าวว่าถ้ากำลังคนซีเรียแข็งกว่ากำลังของเราให้เจ้าไปช่วยเราแต่ถ้ากำลังคนอัมโมนแข็งกว่ากำลังของเจ้าเราจะมาช่วยเจ้าจงเข้มแข็งทำตนให้กล้าหาญเพื่อชนชาติของเราและเพื่อบรรดาเมืองของพระเจ้าของเราและขอพระยาเวห์ทรงทำตามที่พระองค์ทรงเห็นชอบเถิด ดังนั้นโยอาบกับพวกทหารที่อยู่กับท่านก็เข้าไปใกล้เพื่อต่อสู้กับคนซีเรีย พวกข้าศึกก็หนีไปต่อหน้าพวกทหาร เมื่อคนอัมโมนเห็นว่าคนซีเรียหนีไปแล้ว พวกเขาก็หนีต่อหน้าอาบิชัยเข้าไปในเมือง แล้วโยอาบก็กลับจากการสู้รบกับคนอัมโมนมายังกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อคนซีเรียเห็นว่าถูกตีพ่ายต่อหน้าอิสราเอลแล้ว จึงรวมตัวเข้าด้วยกัน ฝ่ายฮาดัดเอเซอร์ทรงส่งคนไปนำคนซีเรีย ผู้อยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติสออกมา พวกเขามายังตำบลเฮลาม มีโชบักแม่ทัพของฮาดัดเอเซอร์นำหน้าพวกเขา เมื่อมีผู้ทูลดาวิดให้ทรงทราบ พระองค์ทรงรวบรวมอิสราเอลทั้งหมดข้ามแม่น้ำจอร์แดน มายังตำบลเฮลาม และคนซีเรียก็จัดแนวรบต่อสู้ดาวิดและรบกับพระองค์ คนซีเรียหนีต่อหน้าอิสราเอล และดาวิดทรงประหารคนซีเรียซึ่งเป็นทหารรถรบเจ็ดร้อยคน กับทหารม้าสี่หมื่นคนเสีย และประหารโชบักแม่ทัพของเขาตายที่นั่น และเมื่อบรรดากษัตริย์พวกผู้รับใช้ของฮาดัดเอเซอร์เห็นว่า พวกเขาถูกตีพ่ายต่อหน้าอิสราเอลแล้ว ก็ยอมสงบศึกกับอิสราเอล และยอมรับใช้พวกเขา ดังนั้นคนซีเรียจึงกลัวไม่กล้าช่วยคนอัมโมนอีก
พระธรรมสองซามูเอลบทที่แปด ดาวิดต่อสู้กับฟิลิสเตียแล้วก็มีชัยชนะเฉพาะสมัยโบราณ โยชูวาเข้ามาที่แผ่นดินคานาอันต่อไปก็ยุคผู้วินิจฉัยต่อไปจนถึงยุคกษัตริย์ซาอูล ฟิลิสเตีย ก็โจมตีชาวอิสราเอลบ่อยๆแต่ว่าดาวิดก็ได้ ต่อสู้กับเปลเซตแล้วก็มีชัยชนะเรียบร้อยด้วย ต่อไปก็ดาวิดต่อสู้กับโมอับโมอับก็ได้โจมตี แผ่นดินคานาอันบ่อยๆนะครับ แล้วก็เรื่องที่สามดาวิดต่อสู้กับอัมมอนเรื่องนี้ก็อยู่ในบทที่สิบข้อที่หนึ่งนะครับ เฉพาะอัมมอนกับดาวิดครั้งแรกก็เป็นสนิทกันเพราะว่าเมื่อดาวิด หนีไปจากซาอูลอยู่ที่ถิ่นทุรกันดาร อัมมอนกับกษัตริย์ซาอูลก็ศัตรูกันเหตุฉะนั้นอัมมอนก็ช่วยดาวิดฉะนั้นบทที่สิบข้อที่สองเขียนว่า ดาวิดก็ รับซื่อสัตย์จากกษัตริย์นาฮัสที่เป็นกษัตริย์ของอัมมอนเหตุฉะนั้น ดาวิดก็อยากจะให้ซื่อสัตย์แก่ลูกชายของ นาฮัสคือฮานุนนะซื่อสัตย์คำนี้นะครับภาษาฮิบรูว่าเฮเซดแปลว่าให้ protection คือดูแล และให้ provision คือ การสนับสนุน ในบทที่เก้านะครับเป็นเรื่องอะไรครับ ดาวิดได้รับซื่อสัตย์คือ เฮเซดจากโยนาธานใช่ไหมครับเหตุฉะนั้นดาวิดก็อยากจะ ช่วยลูกชายโยนาธาน เมฟีโบเซธนะครับด้วยเฮเซดนะครับดาวิดก็เช่นเดียวกันครับช่วยดาวิดก็เช่นเดียวกันครับเขาก็ได้รับซื่อสัตย์จาก นาฮัต ที่เป็นกษัตริย์ของอัมมอนเพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะให้ซื่อสัตย์เฮเซด ให้ลูกชายของเขาคือฮานุนนะครับเหตุฉะนั้นเมื่อนาฮัตเสียชีวิตดาวิดก็ส่งข้าราชการที่นู่นเพื่อหนุนใจลูกชาย ของเขา แต่ว่า ข้าราชการอัมมอนสงสัยว่าดาวิดส่งข้าราชการเพื่อ ไม่ใช่หนุนใจเพื่อพิจารณาดูประเทศเราเพื่อต่อสู้กับเรา เพราะฉะนั้น ฮานุนนะครับ เขาก็ไม่ต้อนรับข้าราชการของดาวิด แต่เขาทำอะไรครับข้อที่สี่บอกว่า โกน เคราเสียครึ่งหนึ่งแล้วก็ เขาดูหมิ่นมั่งนะครับ อันนี้เรื่อง สำคัญ อันนี้เป็นเรื่อง อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าในสมัยโบราณวัฒนธรรมนั้น ถ้าโกนเครานะครับ ก็เหมือนไม่ใช่เป็นผู้ชายนะครับ อายมากไม่สามารถดำเนินชีวิตต่อได้ เหตุฉะนั้นดาวิดอนุญาตข้าราชการมาก่อน เพราะฉะนั้นดาวิดอนุญาต ข้าราชการก่อนเข้ามาที่เมืองเยรูซาเล็มขอรอที่เมืองเยริโค จนถึงคราว ก็เรียบร้อยต่อไปก็เข้ามาได้หมายถึงว่าอัมมอนดูหมิ่นอิสราเอล ต่อไปก็จะต่อสู้ด้วยกันอัมมอนนะครับต่อสู้กับดาวิดไม่ได้เหตุฉะนั้นเขาเรียก ทหารนอกนะครับข้อที่หกนะครับเขาก็ ข้อที่หกนะครับส่วนมากมาจากอารัมอารัมก็ ข้างบนอิสราเอลนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ คนเยอะแล้วก็อารัมก็กระหันมาก แล้วก็มีพลังมากด้วยอัมมอนกับอารัมร่วมใจกันแล้วก็มีแผนงานว่าอัมมอนอยู่ในหน้าเมืองนะครับแล้วก็อารัมก็อยู่หลังที่ถิ่นทุรกันดารเพราะฉะนั้น เมื่อดาวิดส่งโยอาบ หัวหน้าทหารอิสราเอลกับอิสราเอลหัวหน้าทหารอิสราเอลกับบรรดาทหารอิสราเอลส่งที่นู่นข้างหน้ามีอัมมอนด้วย แล้วก็ที่หลังมีอารัมด้วยจำนวนก็ พวกเขามากกว่าอิสราเอล ต่อสู้มีชัยชนะได้อย่างไรแต่ว่าสงครามนี้นะครับชาวอิสราเอลก็มีชัยชนะด้วยแล้วก็ อัมมอน ถอยหลังเข้าไปในเมืองสอนวันนี้นะครับคือ เรื่องนี้นะครับกำลังสอนเราว่าข้อที่หนึ่งคนของพระเจ้านะครับถึงแม้ว่าศัตรูรวบรวมเรานะครับ เรามีชัยชนะได้นะเพราะว่าคนให้ ชนะไม่ใช่มนุษย์เป็นพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าที่มีฐานุภาพสูงสุดเฉพาะเราเช็คดูข้อที่สิบสองนะครับจงเข้มแข็งทำต้นให้กล้าหาญเพื่อชนชาติของเรา และเพื่อบรรดาเมืองของพระเจ้าของเราและขอ พระยาเวห์ทรงทำตามที่พระองค์ทรงเห็นชอบเถิด อันนี้คือเป็นโยอาบที่เป็น หัวหน้าทหารอิสราเอลพูดอย่างนี้นะครับ เหมือนเขาเขากำลังพูดถึงเหมือนดาวิดนะครับเขายอมว่า คน ผู้ที่ให้ชนะหรือแพ้ไม่ใช่มาจากมนุษย์คือเป็นพระเจ้าพระเจ้าผู้มีฐานุภาพสูงสุด อยู่กับเราเรามีชัยชนะแน่นอน ถึงแม้ว่าโยอาบนะครับเขาเข้าใจผิดว่า ต่อสู้กับอัมมอนเท่านั้นแต่ไม่ใช่อารามอยู่ที่หลังด้วย ศัตรูรอบรวมชาวอิสราเอลด้วย มีชัยชนะได้อย่างไรแต่ถ้าพระเจ้าอยู่กับเรา มีชัยชนะแน่นอน เรื่องที่สองนะครับวันนี้สอนว่าใครได้ไม่สามารถดูหมิ่นชาวของพระเจ้าได้นะครับอัมมอนดูหมิ่นชาวอิสราเอลแต่ดูหมิ่นไม่ได้เพราะว่าเป็นคนของพระเจ้านะคนของพระเจ้าไม่รับดูถูกดูหมิ่นได้อย่างไร เมื่อเรามีกำลังเมื่อเรามีระบบดีเมื่อเรามีเงินเยอะไม่รับดูหมิ่นเหรอไม่ใช่ชาวของพระเจ้ารับดูหมิ่น ไม่ได้เพราะว่าเมื่อพวกเขาเป็นบริสุทธิ์ ไม่รับดูหมิ่นเลยนะครับ หมายถึงว่าถ้าเราเป็นคนถูกต้องพระพักตร์พระเจ้า ถ้าเรามีความเชื่อถูกต้องพระพักตร์พระองค์ เรารับดูหมิ่นดูถูกจากคนนอกเลยนะครับต่อไปนะครับพรุ่งนี้เราจะดูบทที่สิบเอ็ด บทที่สิบบทที่สิบเอ็ดก็ต่อกันนะครับ บทที่สิบเอ็ดเรื่องอะไรครับคือดาวิดประเวณีกับบัทเชบา แล้วเขาสั่ง ฆ่าสามีบัทเชบาเวลานั้นเป็นยังไงครับดาวิดได้รับการดูถูกดูหมิ่นไม่ใช่รับ ไม่ใช่รับจากมนุษย์เท่านั้น มารซาตานก็ดูถูกดูหมิ่นด้วยหลายคนบอกว่าเพราะเรายากจนเรากำลังดูถูกเพราะเรายากจนพระสิริของพระเจ้าตกอยู่ เพราะเรา ไม่เข้าสู่มหาวิทยาลัย เพราะเราไม่เข้าเพราะเราไม่เข้า มหาวิทยาลัยชื่อเสียงดี พระสิริของพระเจ้าตกอยู่ เพราะเราตำแหน่ง ไม่ขึ้นไป พระสิริของพระเจ้าตกอยู่แต่ไม่ใช่นะทำไมพระสิริพระเจ้าตกเพราะว่าเพราะเราไม่บริสุทธิ์เพราะเราทำผิดบาปบทที่สิบและบทที่สิบเอ็ดเป็นเชื่อมกันนะครับที่กำลังนะครับคือเป็นบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งนะครับ บทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งก็บอกว่าเมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิ คือ เวลาที่บรรดา กษัตริย์ออกไปรบดาวิด ทรงส่งโยอาบ พร้อมกับ พวกข้าราชการทหารและอิสราเอลทั้งหมด ไปทำลายคนอัมโมนและล้อมเมือง ลาป่าไว้แต่ดาวิดประทับที่เยรูซาเล็มถึงแม้ว่าดาวิดไม่ไปด้วยกันแต่ทุกครั้งมีชัยชนะด้วยอย่าลืมว่าถ้าเรา คนถูกต้องพระพักตร์พระเจ้าบริสุทธิ์พระสิริของพระเจ้ายกย่องพระสิริพระเจ้าได้นะครับ แต่ถ้าเราตกเรื่องจริยธรรม ทำผิดบาปต่อไปพระนามของพระเจ้า ตกได้นะแม้ว่าเราพบกับปัญหาใหญ่อะไรก็ได้แต่ศัตรู ไม่สามารถล้อมเราได้ เพราะพระเจ้าเราเป็นพระเจ้าฤทธานุภาพสูงสุด ต่อไป เรายกย่องพระนามพระเจ้าได้อย่างไรหลายคนบอกว่าถ้าเราตำแหน่งสูงมีทรัพย์สมบัติเยอะเรายกย่องพระนามพระเจ้าไม่ใช่ วิธีอย่างเดียวถ้าเราเป็นบริสุทธิ์ เราสามารถยกย่อง พระนามพระเจ้าได้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอยู่ที่นี่ ไม่ลืมเรื่องนี้แล้วก็อยู่กับพระเจ้าตลอดนะครับอธิษฐานด้วยกัน